สวัสดีฮะทุกท่านลุยต่อเนื่องครับผม
ไปคือทำอะไร
น้ำมันที่ที่เนาะ
บอกไป
เออ
เคลียร์ล็อก
เออ
เคลียร์ล็อก
เออคนเลยอันนั้นบุญที่อื่น
ตอนอันละมุดจะนู่น
เอออันนั้นก็ที่ที่แล้ว นั่นบุญบุญ
แบบเป็นก้อนเอาได้แบบเป็นก้อน
แน่ล็อกอยู่อันนี้ตู้เลย
ปืนแห่ย่างเลยเอาไปเลยเดี๋ยวใส่ปืน ไปก่อนก่อนมากก่อนเออ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมัย ปุ๊บสมัยย่างเลย
ก็เลยก็เลยก็เลยเออเออเออที่เลย
โอ้พี่แกทำดีนะ
สายไฟ เดี๋ยวจัดการสายไฟหลังจากนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน งานไฟแล้ว
เฮ้ยยาดีนะที่ผมรับไว้นี่
เฮ้ยยา
งั้นก็พี่เรียบร้อย
วางแผนผิดอีกทีแต่ เดียวแต่ละอีกอย่างเลย
แม่
แต่ละเดียวมันไม่ วางแผนผิดอีกทีมันนี้ เจ็บเลย จะตายแล้วเรา
ถ้าตีพื้นเยอะมันต้องพกเหล็กไว้อันเหล็กยาวๆจับหัวท้ายของคนปาดมันจะไม่เหนื่อย
ทำไม เนาะ ดูเนาะนี่เรา
คนคนจับอันนั้นอาจจะไม่เหนื่อย
นี่เราหมดสภาพเลย ผมดูเลยนี่
ถ้าลานกว้างๆต้องมีเหล็ก ดึงดึงหัวท้ายมันยังง่าย
ก็จะทำเหมือนอยู่ไอ้นั่นนะ
เอา
มีเปรี้ยเดียวเปรี้ยนะ
ไม่เป็นไรใส่ไฟกัน
มีเปรี้ยเดียว แจกเปรี้ยนึง
ไปไปเอาไม้พาดไปไป เนาะ ไม้ถูเลยเนาะ ไม้ถูเลยป่ะ
เสียบใส่จอบเลย ดึงมาเลย ก็ได้เหมือนกันเบา
เออเออเอาตนาเสร็จแล้วเนาะ
ฮะ
เอาเอาตนานก็ดีเนาะ
ปกติ
ไม่ใส่ไฟอ่ะ
ปกติพี่บ่าว ถ้าง่ายๆอ่ะตอนเราเอารางมาตรงนั้นปุ๊บ เราใส่ ไม้ในนี้ก็ได้ดึงดึงมันจะเสมอเลย
เออ
เวลาจับสามเหลี่ยมมันจะง่าย
ใช่
ถ้าคนสามเหลี่ยมไปแต่งด้วยเหนื่อย
เหนื่อยดิ
เอาไว้ ปรับเราปรับให้ใกล้เคียงที่สุดอ่ะสามเหลี่ยมจะไม่เหนื่อย
ใช่ งานนี้ ยกพี่น้องวางแผนผิดมากเลยนี่เราเด็กเทและเรา
โอ้โหตั้งแต่เทแล้วคนลากไปนู่นก็หมดแรงพอแห้งแล้ว
ผมวางแผนผิดยอมรับผิดอยู่
โอ้เล่นลากไปเป็นกิโล
ไปต่อ
ไอ้กี้ชอบพูดเซ่ผมเลยไอ้กี้ ปล่อยทำมาทำไม่ได้เลย
เอาขึ้นนั่นเนาะ
มาเลย เออเล่นล่างน้ำไป
ถางป่าเขาแล้วอย่างนี้
ฝั่งนี้เริ่มแข็งเลยเฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ฝั่งนี้เริ่มหมดไฟแล้ว
พลาดเลยตอนแรกแต่พลาดเลยเทปูที่แรกเลยผมเองอะไม่ได้พูดใครหรอก
เดี๋ยวรอบหน้าเราวางแผนใหม่
ใช่
ไม่มีใครรู้หรอก
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้เดี๋ยว
นี่ไม่ยากอันนี้ก็อยู่อย่างนี้ก็ได้
เพราะว่า ใกล้ๆเลย
ไม่ยังไงก็ได้ไม่ยาก
จ่อๆเลย
ทีนี้เราต้องต้องต้องเทไปข้างในนู่นก่อนใช่ไหม เราลากนี้ก่อนวันนี้แข็งกว่าดิคันนี้ ผมมาไม่ทันดิ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่
เออใช่ โอ้ยกัปตันเซลตอนเมื่อยโอ้ย
แล้วกับตอนนี้แล้วเหรอ
ไม่กูเลย ยังเมื่อยเซลเล่นเล่นร่วมเล่นเล่น
เหนื่อยจนพูดไม่ออก
กูเลยว่า อยากถึงเลยพูดพูด จะตายแล้ว โอเค ไม่เรา ถ้าถ้า
ผมก็ เอา สิ่งที่ผมคิดว่ามันจะช่วยทุ่นแรงมาทำนะ เอฟ ซี
เดี๋ยวมาเอ้ยไอ้กี้
ไม่รู้ ฮะ
ออกมามันไม่พอแล้วนะ ปะอะไรก่อน เอาไปจะเรียนเรียนก่อนทำเรียนก่อน
เออเอา
เดี๋ยวมันดูคือไง
โกยโกยอย่างเดียว
เออ นั่นโชว์
ปกติผมบอกตรงงานสามเหลี่ยมผมไม่ถนัดเลย
โอ้หนักเลยบ้างเนาะ
ผมถนัดลากปูนอย่างเดียว
ไอ้พี่ มาตอนนี้ในก็
ประดิษฐ์ ประดิษฐ์อะไรไม่รู้
เออใน
เรามาดูกันนะ
ผมจะบอกให้นะอันนี้มันเหมาะกับตอนที่เป็นน้ำ
ใช่
ถ้าแข็งๆแล้วจบ
อืม
ช่างมันเถอะ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
เอา
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแบบผม
ใช่
เอา ลองดู
ไม่ลองไม่รู้
ใช่ไม่มีผิด
อุ้ยดีอ่ะใช้ดีอ่ะ
มันต้องหนักกว่านี้เอาไม้ที่หนักกว่านี้ได้ไหม
เอาเสาอ่ะ
นี่ไงเหล็กนี่ไงที่หนักอ่ะ
โอ้มันไม่หนักเลย
มันไม่เหมาะกับตอนแห้งๆมันต้องเหมาะตอนเป็นน้ำ
มันไม่หนักเลย
อุ้ยอะไรทำไมมีปกติ
โอ้ต้องหาอันหนักกว่านี้อ่ะ
ยังเบาเหรอ
ปาดปาดเลยคุณเดี๋ยวผมดึงให้ จะไม่ไปแล้วนะ
มันไม่หนักมันไม่หนัก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโก้
ที่คอยเคยทำนะมันหนักกว่านี้
สามเหลี่ยมนะพอมันเรียกนะสามเหลี่ยมมันนะ
มันไม่ใช่งานแห้งบอกเลย
เออ
กวาดไปไหนเหรอ ล้นเลย
เปิดมาไม้ไม่ออกแล้ว เปิดไม้ออกแล้วเนาะ
ต้องถอดออกออกกระทันหันนะคะทุกคน
ตรงนี้ไม่เสร็จเลยไม่น่ากวาดมาเลย โอ้
ตอนแรกกะว่าจะเอาน้ำไปปลูกไงแต่ว่าหินมันดันไปด้วย
เห็นแล้ว โอ้ได้น้ำตัวนี้ สักหน่อย เอ๊ะเอาเลย
ถอย
ในที่สุดลูกพี่เราก็ทนไม่ไหว
เดี๋ยวตรงนี้ต่ำนะพี่บ่าวว่า พี่บ่าว ผมว่าตรงนี้ต่ำอยู่นะ ตรงนี้ต่ำนิดนึง
เลือดมา
โอ้ อันนี้มีอัน มีอันนี้อันนึง
มามาโอเค จ้า โอ้แจ่มเลยช่วยกัน เทน้ำก่อน นี่ครับ ผมโชว์สามเหลี่ยมครับผม
สามเหลี่ยม
โอ้ประชันกันเลยตอนนี้ ไม่มีใครยอมใครแล้วตอนนี้ประชันกันแล้ว
โอ้ยเห็นต้นชนกัน
โอ้ยตกใจ
เห็นต้นชนกันแล้ว
ไม่เจอทางแล้วนะ
เรียนตาสู้กัน เดี๋ยว ไปตักใส่หมอนก่อนมัน ไม่พอ
ต้องช่วยลองความพูนต้องตั้งข้าขนาดกดเอาปูนเอาแข้ง
รักสู้เรา
ยังเนื้อต่ำนิดนึงนะ
เดี๋ยว ไปสู้ก่อน
ตักตักตักใส่ถังไปเติมเนาะ
ยังไม่ช่วย
โอ้ยขาอ่อนเว้ย
อะไร
เอามาช่วยกันแล้ว
เอามาคุณ มามามา
ได้เลยพี่
โอ้โห ช่วยหน่อย
เอาขาเลย
โอ้โห
ขาอ่อน โอ้ขาลอยขาลอย
เราก็จะขยับกล้องออกอีก
ช่วยหน่อย
อ้าวปูนปูน
เอาขยับออก
แป๊บนึง
เดี๋ยว
ขาอ่อนเลยพี่ขาอ่อนเลย
ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะฮะตอนนี้ก็
สวัสดีครับผมนะผมก็ต้องย้ายของตรงนี้หน่อยนะ
นะถึงใกล้ถึงขั้นตอน เก็บเรียบแล้วนะฮะเกือบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ล้นมา
กลางเนาะ
ขาบนรอ
เหลือเล็กๆน้อยๆนะฮะ
อะไรถือ
ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เอาไปไว้ไหนเลยไว้บนนี้ป่ะ